บทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารทายะเอกาทัสสะ เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากัตตเมเอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากมติ ตุวตังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปัสสีทติอสัมมุละโหกาลังกโรติ อุตริงอปติวิชันโตพรหมโล กูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหาการเรหิโอทิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพา อิทธิโยอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิทัสหากาเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตติมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปุระ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปุรัตติยายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระรันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตถิโยอิทธิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายะทิอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะ ทิสายะเทวาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะ ทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชา อนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาพลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวา อปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิ อัตหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยาเจตยติติเจโตสัพพพยา ปาทะปริยุทธาเนหิ มุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเตโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิ วิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพ เทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่ยี่สิบสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองและในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน